ครีมกันแดดของคนเป็นสิว ราคาหลักสิบ ดีจริงหรือจกตา ใครเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ทากันแดดแล้วกลัวอุดตัน แนะนำครีมซองตัวดังในเซเว่น Skinsista เลยค่ะ แบรนด์นี้นะใครๆก็ใช้แล้วของหมดไวมาก ลองใช้แล้วคือดีเนื้อมูสบางเบาซึมง่าย แถมหน้าไม่วอกไม่ลอยเห็นไหมคะ ถ้าดูจาก before after ก็จะเห็นได้ว่าความมันวาวบนใบหน้าหายไป เอาจริงๆหลังใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะอย่างแรกเลยคือชอบเนื้อครีมมาก เนื้อครีมมูสเขาอะคือทาลงไปแล้วเหมือนแบบ เหมือนมัน matte ไปเลยอะคือคนหน้ามันต้องมีแล้วนะ ส่วนเรื่องเป็นสิวเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนใช้อยู่ก็ก็ไม่มีผุดขึ้นมานะ แล้วตัวเนี้ยเขาเคลมว่าคลุมมันดีมากนี่ก็คือแบรนด์ส่งมาให้ใช้เลย ให้ลองใช้ก่อนเลยก่อนรีวิวว่าเออถ้าดีก็รีวิว ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องรีวิว แล้วนี่ก็ใช้จริงนะ คือเขาส่งมาให้ลองก็ลอง แล้วความรู้สึกก็คือ เออ ความหน้ามันลดลง คือมันไม่ได้หายไปเลย มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่ามันลดลง มันยังมันอยู่